เอาละครับ ก็กราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับผม ดูคลิปตัวเอง เดี๋ยวให้ดูแน่นอนครับว่ามันทำยังไง อุ๊ย ตกใจหมด <laughs> ตกใจเสียงตัวเองอะ คิดจะเบาก็เบา คิดจะเอ็นก็นี่นะฮะ เนี่ย สอนวิธีการให้มันขึ้นแบบนั้นนะ โอเค ทำในมือถือหรือทำในคอม ไอ้คอมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำในคอมก่อน โน้ตบุ๊กก็ได้นะ เดี๋ยวไม่เอาไม่เดี๋ยวผมสอนวิธีการทำในมือถือนะ เดี๋ยวบางคนไม่มีนะฮะ มา อันดับแรกนะ ให้เข้ามาที่ YouTube เข้าไปใน YouTube ใน Google เลยนะครับผม พอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นช่องเรานะครับผม โอเคนะ ให้เรานะฮะ กดเข้าไปที่ไอ้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ เนี่ยนะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีนะฮะ ให้เป็นมหาศาลนะฮะ ข้างบนมีด้วย แต่ไม่นับนะฮะ ข้างบน ให้เรานะครับ กดมาข้างที่เว็บไซต์ World Top ให้มันกดติ๊กอย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ก็รอโหลดสักครู่ อะไรนะ ปิดกัน โอเค เปิดฮอตสปอตมือถือ ปิดฮอตสปอตเลย โอเค ไม่สนมาก ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ตอนโหลดเสร็จนะฮะ ต้องรอผมก็ได้ ตอนโหลดเสร็จนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดมาตรงนี้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ขีดผมเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย นานแล้ว โอเคนะครับ มันก็จะมีเป็นอย่างเงี้ย ให้เราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะ รอไปจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเครื่องคนอื่นเป็นยังไงนะ แต่เครื่องผมเป็นอย่างนั้นแหละ โอเค มันก็จะมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม ให้เรานะซูมเข้านะครับผม ถ้าสอนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผม ไม่เคยสอนไง โอเคนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ นี่แล้วกันนะ กดมาที่อันนี้ ยากจริงๆ ยากจริงๆเลย ยากจริงๆเลย นี่ก็คือวิดีโอที่เราทำนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค มันไม่น่าใช่แล้วแหละนะ ให้เรากดอันไหนสักคลิปหนึ่งนะครับผม จะเป็นอันนี้กันแล้วกัน ไม่ได้ใส่นาน ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะ โอเคนะ จะมีขึ้นอันนี้ ท่านผู้ชม มันจะมีขึ้นอันนี้กับอันนี้ ให้เรากดเข้าไปที่อันนี้ อันนี้ก็ อี้บทขยับอี้กันไปเลยนะฮะ กดเข้าไป อันที่แก้ไขวิดีโอ ไวไฟเป็นไรเนี่ย ไอ้เน็ตดีไม่ใช่ไวไฟ สอนบนคอมมันน่าจะง่ายกว่านะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูทำไม่ได้ทุกหมด นี่อะไรเนี่ย เราเข้าไปดูก็แล้วกัน ค้างนะ ไม่ใช่ล้อเล่น โอเค เอาง่ายๆเลยดีกว่านะครับผม ให้เลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมานะครับผม เดี๋ยวผมอยู่ในหน้าต่างเกม แต่เมาส์หาย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัดแป๊บ โอเคนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค ผมเลือกมาที่เพลงวงกตนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะฮะ เนี่ยมันมีเหมือนกัน ให้เรากดเข้ามาที่อันนี้ เดี๋ยวภาพเบลอ เนี่ย อันเนี้ยกดเข้าไปเลยครับ ตัดคลิปแป๊บ โอเคนะครับ อันดับต่อไปนะ ให้เรากดเข้าไปที่ ไหน ให้เรากดเข้าไปที่อันเนี้ย กดเข้าไปเลยครับ ปกติมันยังไม่มีนะ ปกติยังไม่มีนะผม เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาให้เราลงนะ มันก็จะมีอันนี้ ให้เรากดอันนี้ไปนะผม ให้เรานะกดเป็นช่องก็ได้ เดี๋ยวผมจะกดเป็นช่องก็แล้วกัน แล้วก็กด พิมพ์ชื่อช่องตัวเองไปนะผม โอเค ก็จะช่อง อุ๊ย ขึ้นด้วยเหรอเนี่ย ขึ้นด้วย โอ้ เกิน ถ้าเสียงเบานะครับ ก็ขออภัย เดี๋ยวมันคล้ายกันตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวมันคล้ายกันตรงไหน น่าจะโปรโมทด้วยกันละมั้ง โอเค ให้เรานะกดเข้าไปที่อันนี้ แล้วก็นะฮะ มันก็จะมีอย่างนี้ ให้เราเลื่อนขึ้นนะ แล้วก็ กดเลือกทำ เลือกทำนะฮะ มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา ให้เรานะฮะ เลือกแบบไหนก็ได้นะผม ตามใจท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวผมเอาไปไหนนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ตัดคลิปเป๊ะอันนี้นะครับ ก็ให้เรานะฮะ เดี๋ยวผมเปิดโปรโมทช่อง ใครคนนึงไม่รู้นะ หยอกหยอกหยอกโปรโมทช่องน้องนั่นแหละ น้องคนตะเกียที่ขึ้นนั่นแหละ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เราต้องเปลี่ยนนะฮะ ให้เรานะครับกดบันทึกไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็ จบครับ แล้วเข้ามานะฮะ แล้วก็กด ไม่ต้องกดหรอก อันนี้ข้ามถ้าใครรู้ มันก็ให้เราเข้าไป ที่เราตัดต่อให้ตะเกียนะ แล้วก็ให้เรานะฮะ เลื่อนไปเลย เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วครับ จบไหมครับ ปกติมันยังไม่มีนะครับแบบนี้ เนี่ยเหมือนกับอันที่ผมสอนไปตะกี้ปะล่ะ โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ก็มีแค่นี้แหละครับผม ในมือถือก็ทำได้ บนคอมก็ทำได้ ในมือถือผมแหลกนะผมสอนในโน้ตบุ๊กหรือคอมก่อนนะ ในคอมก็ทำได้ เหมือนกับโน้ตบุ๊กนี่แหละ โอเคนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KAJORN กับช่อง เดี๋ยวให้ดูว่าช่องอะไรนะครับผม เดี๋ยวพักฮะ ไปแล้ว ไวเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยไปดู ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม เขาอันนี้ผมดูแลเรียบร้อยนะฮะ จากที่สอนไปนะครับผม ขอร้องนะครับ อันนี้ผมรู้แล้ว ช่วยกรุณากดไลค์ เอ้ยไม่ใช่ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ถึง 20 ซับที่เขาขอมา ผมรู้นะว่าเขาขออะไร ถ้าคลิปถึง 1,000 ซับ 12 โอเค 12 12 เย่ 16 โอเค 20 ได้อยู่ 25 พอได้ 50 โอเค 100 ดี 500 ดีดี 1,000 ดีมาก มันคืออะหยัง โอเคนะครับ จบตัดต่อเป๊ะ